ครับ กระแยงปลาตะเพียนครับพี่น้อง เพื่อนๆพี่ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนาๆนักตกปลาท่านผู้ชมทุกๆท่านเด้อครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับพี่น้อง วันนี้ก็มาตกปลาอยู่คลองพระยาบรรลือเช่นเดิมครับผม ครับจุดนี้ก็จุดเก่าๆเดิมๆครับผมที่เคยมาตก ถามมาลุ้นครับว่าสิมีแต้มบ่ครับมื้อนี้จุดนี้ นี่บ่ได้มานานแล้วครับจุดนี้ น้ำก็ ไหลเบาๆครับผม โอเคครับถ้าลุ้นครับมื้อนี้ว่าสิมีแต้มบ่เหยื่อที่ใส่มื้อนี้กันนะครับ เป็นเหยื่อมะขวิด ครับที่เด็ดมะขวิด ทั้งลำทั้งขนมปังครับเป็น ของที่เด็ดทั้งหมดครับผม โอเคครับพี่น้อง ลุ้นกันครับ โอ้ย ปลากระแยง ดึงแห้งเลย นี่ ครับพี่น้อง เพี้ยนใส่งามครับผม นี่ ขาดเลยครับโอ้ นี่ครับ แจมแจมแจมแต้มแรกครับผม โอ้ หันในปลากระแยงครับผมก็เลยปล่อยครับตัวหน่อยปวด กระช่างโลกน้ำแล้วครับพี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้ว ครับพี่น้องมาแล้วครับผมปลาตะเพียนเช่นเดิมครับผม นะครับนานาใส่กำลังงามเลยครับ โอเคครับ แต้มที่2มาครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2ครับผม ลงเบ็ดตั้งแต่4 โมงครับผม4 โมงเช้า ปลากินหางครับผมพี่น้อง เดี๋ยวอยู่จุดนี้แล้วก็อยู่ต่อไปครับผม ครับพี่น้อง ครับนั่นน่ะใส่ ลังพอดีครับผม นี่นะ ตะเพียน แต้มที่3ครับผม ก็สิได้แต่ละแต้มนานอีหลี ครับพี่น้องนี่ก็ ประมาณบ่าย 3ครับผม ประมาณบ่าย 3บ่าย 3:20เนี่ยครับ ตัวนี้ก็ลงประมาณนัก จักชั่วโมงละ ประมาณ 4-5 ชั่วโมงแล้วครับผม ไปปลาตะเพียน3ตัวครับ3แต้ม <laughs> ขี้คร้านย้ายหมายครับผมมันก็ตกอยู่นี่แหละ ถึงเย็นนู่นแหละครับจนเหยื่อหมดแล้วครับเหยื่อเหลือประมาณเนี่ย เหยื่อมาพิษมักครับผม ไปเรื่อยๆครับ สิมานประมาณกันพุ่นละรุ่นจนฮอดเย็นกันแล้วครับผมจนเหยื่อหมดพุ่นละจังสิกลับ ไม้นี่บรรยากาศมันดีครับลมเย็นพร้อมครับมื้อนี้ เงียบดีครับ เหมาะกับการนั่งเล่นนั่งฟังผ่อนไปด้วย หลุดง่ายแท้ ครับ ไปแย่งปลาตะเพียนครับพี่น้อง เป็นสองเลย ใส่กำลังพอดีครับนะ อากาศมืดครึ้มเหมือนฝนจะตกครับพี่น้อง เบิ่งนี่ล่ะ ปาด ลมพัดมาเป็นสายเลย นี่ก็ประมาณ 3-4 แต้มเช่นเดิมครับผมพี่น้อง บ่มีเปลี่ยนแปลง เหยื่อก็เหลืออยู่ครับเนี่ย ถ้าลุ้นไปเรื่อยครับถ้าสิมีแต้มอีกบ่ เผลอๆไปอาจจะเข้าตอนเย็นๆก็ได้ครับพี่น้อง ไม่แน่บ่นอน เทียนน้อย ใส่แดดเดียวครับ ก็สิได้แต่ละแต้ม นานซะเหลือเกิน ครับพี่น้องขยะมากก็อย่าลืมมากลับด้วยครับผมครับเต็มเลยครับอยู่มุมนะ เจ้าของไข่ มั่นใจครับของนักตกปลาแน่นอนเพราะมันมีถุงเหยื่อครับ ครับพี่น้องนี่ก็ค่ำแล้วครับผม เป็นเวลา5 โมงพอดีครับ ขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับ ปลามื้อนี้ก็บ่ค่อยผ่านปานใดครับผมแต่ก็พอได้กินอยู่ครับ บ่เสียเที่ยวดอกครับที่ได้มา พอได้ทอดได้ต้มอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับ ครับพี่น้องมาสรุปยอดกันครับผม ครับผลงานวันนี้ก็ถือว่าก็ได้กินอยู่นะครับผมนี่ ครับ3-4ตัวครับ ตัวนี้ก็ใส่งามอยู่ครับพอได้ลาบพอได้ทอดอยู่แล้วครับผม ถือว่าบ่เหี่ยวครับมื้อนี้ โอเคครับพี่น้องขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับผมถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับผม สวัสดีครับ